ต่อมาครับคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนากับฮานอยนะครับสามนอยปกติ VIP และพิเศษของแม่นางเงือกประจำวันนี้ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ แม่นางเงือกให้เด่นที่สี่ ห้า และเจ็ดครับ สี่ ห้า เจ็ด อ่า สองตัวมี สี่ ห้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ครับ และสามตัว สี่ ห้า เจ็ด และ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ครับนี่คือแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ห้าน้อย สามน้อย ปกติพิเศษ VIP ของแม่นางเงือกประจำมื้อนี้ อย่าลืมมาลัยน้ำใจนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี เล่นอย่างมีสติและขอให้ได้สตังค์กลับคืนมาเยอะๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอีสานแอ๊บแบ๊วด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ